คันนี้ 40 แรงครับคูโบต้า 40 แรงครับ มี 2 คันครับ เพิ่งมา มีแค่ 2 คันนะครับ <laughs> รถจะมาน้อยหน่อยนะครับ มีแค่ 2 คันครับ สภาพเดิมๆทั้ง 2 คันนะครับ สีสันเดิมๆทั้ง 2 คันนะครับ คันนี้ยางเดิม 4 เส้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 700 กว่าชั่วโมงครับ แล้วก็อีกคันนะครับ คันนี้ครับ คันนี้ก็อยู่ที่1,000 กว่าชั่วโมงครับรถสวยทั้งคู่นะครับ ยางหลังดอกลึกทั้งคู่นะครับ สวยครับ คันนี้สีใบมีดถลอกไม่ค่อยเยอะนะครับ ยังประมาณนี้เลย ครับ สองคันนี้ขอขายอยู่ที่ 425,000 ครับ บริการโอนฟรีส่งฟรีครับ บริการโอนฟรีส่งฟรี แถมท่อไอเสียครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คระบบต่างๆ ให้เรียบร้อยครับ 425,000 พร้อมผานพวน หรือผานบุกเบิกลูกค้าเลือกได้ครับ พิเศษครับ พิเศษด้วย ลูกค้าอยากได้เป็นผานพวนใหม่เราก็จัดให้ครับ หรือผานบุกเบิกใหม่เราก็จัดให้ครับ 425,000 บาทครับ โอนฟรีส่งฟรีผานเลือกได้ครับ เอาผานเก่าผานใหม่เลือกได้เลย ชอบตาช้างชอบยี่ห้อ ชอบของใหม่ก็ว่ากันไปครับ มีแค่ 2 คันนะครับ ขอขายสดอยู่ที่ 425,000 ครับ 087-2244023 ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ครับ รถดีรถสวยก็ <laughs> เพิ่งเข้ามา 2 คันนะครับ รถจะเข้ามาน้อยๆหน่อยนะครับ ลูกค้ามองหาอยู่ก็ทักด่วนๆนะครับ รถดีรถสวยก็เข้ามาน้อยหน่อย แต่ก็มีให้ครับ มีให้เลือกอยู่ครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับยางหลังดอกลึกนะครับลึกอย่างนี้เลย ท้ายนี่สวยครับ ท้ายเดิมๆ ครับ ระบบเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาครับ ดีทั้งคู่นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ รับประกันเกียร์ให้ครับ นี่แหละครับ สวยไหมครับ เหมือนกันเลยครับยางหลังก็ดอกลึกอย่างนี้เลยครับ 425,000 ครับ สองคันนี้ครับ ขอขายราคาพิเศษ <laughs> ช่วงนี้ครับ ลูกค้า มองหาอยู่ก็ทักเข้ามาด่วนๆนะครับ รถดีรถสวยดีเยี่ยมแท็กเตอร์ครับ <laughs> คูโบต้า 40 แรง ลูกค้าบอกว่าไม่ค่อยรีวิวให้ดูเลย จัดให้แล้วนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาด่วนๆโทรเข้ามาด่วนๆครับ รถดีรถสวยเข้ามาแล้วครับ 087-2244 ดีเยี่ยมแท็กเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมอุดหนุนนะครับ สวัสดีครับ